สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องPunPun SunShineค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เป็นวันที่ว่าน้องปันมารอรอคอยมานานแสนนานเลยนะคะ ก็คือเป็นวันที่ว่าเรานะคะจะได้แข่งคณิตคิดเร็วกันอีกแล้วค่ะวู้ฮู้ทุกคนก็ก็คงยังจำกันได้ใช่ไหมคะ ครั้งที่แล้วนะคะ ที่ว่าน้องปันแข่งจินตคณิตนะคะ ครั้งที่แล้วน้องปันก็ได้ที่หนึ่งนะ แต่ว่าครั้งนั้นนะมันเป็นจัดเป็นแบบเอ่อเฉพาะภาคภาคภาคนั้นนะคะ คือเขาไม่ได้จัดเป็นแบบทางประเทศ แต่ว่าครั้งนี้เป็นแบบระดับนานาชาติเลยทุกคน แบบครั้งนี้นะคะ จะเป็นครั้งที่ว่ายิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่กว่าครั้งที่แล้วอีก มาดูกันนะคะว่าน้องปันนะคะจะได้ที่เท่าไหร่นะคะงั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยค่ะวู้ฮู้เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้องปันปันนะคะ ก็ได้ออกจากบ้านแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังออกเดินทางกันอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะทุกคนก็คือจะบอกว่าเป็นบรรยากาศแบบมืดๆเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นเวลาตีสี่นะทุกคนตีสี่ครึ่งอะเราออกมาจากบ้านเช้ามาก เราตื่นตีสี่แล้วก็ใช้เวลาเตรียมตัวประมาณถึงตีประมาณตีสี่ยี่สิบแล้วก็ออกจากบ้านประมาณตีสี่ครึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปให้ดูจริงๆเลยนะว่า ตอนนี้มันตีสี่จริงๆ นี่นะคะทุกคนตีสี่เลยนะคะคือบอกเลยว่าเป็นการเดินทางที่ว่าสดใสแต่เช้านะคะ และนี่นะคะทุกคนก็คือบรรยากาศระหว่างเดินทางที่ว่าน้องบันจะไปแข่งนั่นเองค่ะ นี่นะคะทุกคนบอกเลยว่าที่พัทยานะวิวสวยมากๆเลยค่ะทุกคนนี่เห็นไหมมีภูเขาด้วยสวยมากเลย ตอนนี้นะคะทุกคนนี่ก็ถึงสวนนงนุชแล้วค่ะวู้ฮู้สวนนงนุชพัทยานะคะทุกคน นี่บรรยากาศสวยมากเลยเว้ยนี่มีภูเขาด้วยเห็นไหมเห็นไหมภูเขาอ่อนๆนะ นี่นะทุกคนเราถึงแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรานะคะ พอเราถึงแล้วนะทุกคนเราก็จะไปแบบไปเอ่อไปรายงานตัวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปไปจุดรวมพลนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรานะคะก็มาถ่ายรูปจุดรวมพลกันแล้วค่ะ แล้วก็น้องมันไปนะคะ ก็มาถ่ายรูปกับเมมี่ด้วยและนี่นะคะทุกคนก็เป็นบรรยากาศตอนที่ว่าน้องมันปันนะคะกำลังอยู่ในสนามแข่งนั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นตอนที่ว่าน้องมันปันกำลังเตรียมตัวที่จะแข่งนะคะ ยังไม่ได้แข่งนะทุกคน อันนี้เป็นแค่การเตรียมตัวก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพถ่ายตอนที่ว่าน้องมันปันเตรียมตัวแข่งนั่นเอง นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ บอกเลยว่าใหญ่มากๆเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการบอกสตาร์ทในการเริ่มการแข่งขันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย และนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นบรรยากาศตอนที่ว่าน้องมันปันกำลังแข่งขันกันนั่นเองค่ะ ทุกคนเห็นน้องมันปันไหมอ่ะเนี่ยนะน้องมันปันใส่เสื้อสีม่วงนะ คนนี้นะทุกคน นะคะบอกเลยว่าสนามแข่งนะคะ ใหญ่มากๆเลย จะไม่ให้ใหญ่ได้ไงล่ะทุกคนนี่มันระดับนานาชาติเลยนะ มีต่างประเทศมาแข่งด้วยแหละทุกคน เรานะคะต้องแข่งกับต่างประเทศเป็นสิบสิบประเทศเลยอ่ะทุกคนเนี่ยระดับนานานาชาติของจริงเลยนะคะ แบบโฮ ฝรั่งเลย horse yeah Asia yeah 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 Australia okay yeah วันนี้เขาเริ่มแข่งขันกับเรานะคะ yeah โอเค คอ เดี๋ยว the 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 chart the chart อ่าเดี๋ยวอ่าฟังกันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ว่าแข่งเสร็จแล้วนะ เออ <laughs> โอเคนะทุกคน บ๊ายบาย แต่แต่แต่ทุกคนเรามีอะไรจะบอกทุกคนด้วยแหละ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ว่ายากมากๆสำหรับเราเลย เพราะมันเป็นระดับนานาชาติ และเราแข่งรุ่น open ก็คือรุ่นอายุ เก้า ปีขึ้นไป ซึ่งเราจะเจอแต่กับรุ่นพี่ที่ว่าอายุ สิบถึงสิบสอง ปีขึ้นไปอะทุกคน ยากมากๆเลย มาดูกันว่าน้องมันจะได้ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวน้องมันปันนะคะ จะให้ทุกคนทายว่าน้องมันปันจะได้ที่เท่าไหร่ ให้เวลาทายสามวิ หนึ่ง สอง สาม เฉลยคือน้องมันปันได้ที่สองจ้า เป็นไงไปดูกัน และนี่นะคะทุกคนก็คือตอนที่ว่าน้องมันปันขึ้นไปรับถ้วยรางวัลแล้วก็เหรียญเท่านั้นเองค่ะ ก็คือบอกเลยนะว่า top five นะคะ มีแต่คนที่ว่าเป็นรุ่นพี่น้องปันทั้งนั้นเลย ก็คือรุ่นอายุ สิบถึงสิบสอง นะคะ เราอายุ เก้า ปีคนเดียวเองอะทุกคน แล้วเรานะคะก็ออกจากสนามแข่งมาถ่ายรูปด้านนอกด้วยทุกคนสวยมากๆเลย
เอาไหมคนรอสำอาย เอาบ่มักบ่เอาไหม เอาเปล่าอยู่เข้ามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วขึ้นบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบางนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง ไปน้ำพี่บ่ละน้องอยู่บ่ได้ก็มองพี่สิพาไปเที่ยว
แต่ถึงแม้ว่าครั้งนี้น้องมันปันจะได้ที่สองน้องมันปันก็ไม่ย่อท้อนะทุกคน เราก็ต้องมาพัฒนาและปรับปรุงในจุดอ่อนของเรา แต่ว่ายังไม่จบใน อี พี นี้นะทุกคน ยังมี อี พี สอง ต่ออีก ใครอยากดู อี พี สอง แล้ว คอมเมนต์มาเลย